สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ สวัสดียินดีต้อนรับค่ะ วันนี้ก็ น้องซันดี้อาการดีขึ้นแล้วนะคะ หลังจากป่วย อ่า ป่วยมาสี่ห้าวันวันนี้คุณตาก็อาบน้ำให้น้องนะคะ แม่แม่อาบน้ำให้น้องตาหาย ยังแดงนิดๆนะคุณตาเนาะ ตาเริ่มหายแล้วนะคะ นี่ อาบน้ำให้น้องซันเดย์ค่ะ คุณแม่ น้องตุ๊กตาตัวโปรดด้วย อากาศร้อนนะคะ ร้อนมากเลย นะคะก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คุณแม่ คุณแม่ท่านไหนอยากจะสั่งออเดอร์ ให้น้องก็ยินดีนะคะ คุณแม่ทักทาย มาหาคุณยายได้นะคะ คุณแม่จ๋า นี่ ยายจะได้ ทำออเดอร์ให้คุณแม่เนาะนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็น้องเพิ่งจะหายจากอาการ นะคะ ถ้าเอาไม่ทันก็ไวรัสแฮปปี้เลยแหละนะคะ คุณแม่ดูอาการแล้วนะคะ เพราะว่าน้อง ซึมอาปากง่วงตกนะคะ คุณแม่ง่วงตก นะคะ แต่ก็รักษาทันแต่ช่วงนี้ก็อาการก็ดีขึ้นตามลำดับ แต่ก็ต้องเฝ้าระวังนะคะ ความปลอดภัยนี้ก็ ยากมากเลยกับช้างเด็กตอนหน้าฝนนะคะ แม่แม่จ๋าพี่พี่จ๋าก็ ตรงนี้ก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวตายายด้วยนะอากาศร้อนมากๆเลย อาบน้ำให้น้องซันเดย์ค่ะ คุณแม่ เด็กน้อยเพิ่งจะ หายป่วยนะคะ คุณแม่เด็กน้อยเพิ่งจะหายป่วย นะคะ นี่เล่น เล่นเล่นเล่น นี่นะคะ เด็กน้อยถ้าว่าหายป่วยแล้วก็จะเล่นจะอยู่ไม่เป็นสุขเด็กน้อยนะคะ คุณแม่สังเกตแต่คำว่าเด็กน้อยนะคะ คุณแม่อยู่เป็นไม่ได้ อยู่เฉยๆไม่ได้นะคะ คุณแม่เล่นนู่นเล่นนี่เล่นนั่น นั่นแหละอาการของน้องปกติ แต่ว่าเหงาซึมง่วงตกแล้วก็อ้าปากแล้วก็ น้องไม่สบายเลยนะคะ คุณแม่ นี่ก็พาแม่แม่มาดูลูกสาวคุณแม่นะคะ เป็นกำลังใจขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้ รู้สึกว่าได้รับนะคะ คุณแม่นี่แหละกำลังใจยิ่งใหญ่มากเลย นะคะ ยามน้องเจ็บไข้ไม่สบายยาม ไม่มีอาหารให้น้องๆตากระยายวัยนี้ก็มีคุณแม่ดึงมือมาช่วยเหลือให้กำลังใจรู้สึกว่าอบอุ่นมากเลยกับ แก้วกัลยาณมิตรที่คุณแม่มอบให้ นะคะ ทุกๆท่านเลยที่แวะเวียนมาให้กำลังใจ ครอบครัวน้องซันเดย์แม่แตงโมนะคะ คุณตาบุญมายายผายนะคะ คุณแม่วัยห้าสิบ สามห้าสิบสี่ย่างห้าสิบสี่นะคะ คุณแม่นี่ อ่าดูความน่ารักของน้องนะคะ คุณแม่ถ้าหายแล้วก็จะน่ารักประมาณนี้แหละเนาะ <laughs> นี่ อันแน่อันแน่ได้จ้า เด้เอ้ย โอ้เดี๋ยวแม่อึใส่หัวนะนี่เออเอาเอาดูความน่ารักของน้องค่ะแม่แม่ เห็นแล้วก็น่ารักเห็นแล้วก็อยากจะกอดเห็นแล้วก็ดีใจเนาะคุณแม่กับอาการป่วย ของน้องนะคะ คุณแม่นี่อ่ะอืมเออจะไปทำอะไรอึแม่เนาะนี่เออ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 ไม่ได้ไม่ได้ลูกเอาจะเตะเป็นลูกบอลนะตานี่ <laughs> <laughs> เป็นลูกบอล <laughs> ตารีบเก็บออกเด้อ <laughs> นี่แหละนะคะ อาการปกตินะคะ คุณแม่ประมาณนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ